สุดคึกคักทอดผ้าป่าสามัคคีเพื่อการศึกษาให้กับนักเรียนและโรงเรียนศึกษาคนตาบอดและคนตาบอดพิการซ้ำซ้อนลพบุรี เวลา สิบนาฬิกาสามสิบนาทีของวันที่ ยี่สิบเจ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นายนิวัฒน์ รุ่งสาคร ผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรี ได้เป็นประธานทอดผ้าป่าสามัคคีเพื่อการศึกษาให้กับนักเรียนและโรงเรียนการศึกษาคนตาบอดและคนตาบอดพิการซ้ำซ้อนลพบุรี ณ ตำบลนิคมสร้างตนเอง อำเภอเมืองลพบุรี จังหวัดลพบุรี โดยมีนายประดิษฐ์ สกุลสุวรรณ ประธานคณะกรรมการดำเนินงานมูลนิธิธรรมิกชนเพื่อคนตาบอดในประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ สาขาจังหวัดลพบุรี กล่าวว่าโรงเรียนการศึกษาคนตาบอดและคนตาบอดพิการซ้ำซ้อนลพบุรีของมูลนิธิธรรมิกชนเพื่อคนตาบอดในประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์สาขาจังหวัดลพบุรี โดยการดำเนินงานองค์กรได้รับเงินสนับสนุนจากรัฐบาล ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ และอีก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ต้องจัดหาเพิ่มเติม ทั้งนี้ตั้งแต่เดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เป็นต้นมา โรงเรียนได้รับผลกระทบจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ในการรับบริจาคทุนทรัพย์และสิ่งของเครื่องใช้สำหรับนักเรียนตาบอดและตาบอดพิการซ้ำซ้อนจากผู้มีจิตเมตตามีจำนวนน้อยลง ซึ่งถือได้ว่าเป็นวิกฤตทางเศรษฐกิจและสังคมอย่างมาก ที่สำคัญงบประมาณค่าใช้จ่ายของนักเรียนตาบอดและตาบอดพิการซ้ำซ้อน ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ยังต้องหาเพิ่มเติมอีกจำนวนมาก เพื่อให้มีงบเพียงพอกับการดูแลนักเรียนตาบอดทั้งหมดจำนวน สี่สิบ คน ดังนั้นคณะกรรมการมูลนิธิธรรมิกชนเพื่อคนตาบอดในประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์สาขาจังหวัดลพบุรี จึงได้บอกบุญไปยังท่านผู้มีจิตศรัทธาได้เป็นเจ้าภาพทำบุญทอดผ้าป่าสามัคคีร่วมกัน โดยได้ตั้งองค์ผ้าป่าสามัคคีต้อนรับคณะผ้าป่าทุกสายด้วยการบรรเลงกลองยาวอย่างสนุกสนาน หลังจากนั้นพระสงฆ์เจริญพระพุทธมนต์พิธีทอดผ้าป่าสามัคคีถวายภัตตาหารแด่พระสงฆ์ตามลำดับ นอกจากนี้นะครับยังมีกิจกรรมตักไข่พาโชคการกุศล การร้องเพลง ร้องและบรรเลงโดยนักเรียนโรงเรียนการศึกษาคนตาบอดและคนตาบอดพิการซ้ำซ้อนลพบุรี บรรยากาศได้มีผู้มีจิตศรัทธาได้มาร่วมทอดผ้าป่าสามัคคีเพื่อการศึกษาและออกโรงทานเป็นจำนวนมากทีเดียวครับ
ผู้ว่ายกเองเลย
ถึงบอกไม่อยากให้ย้ายเลย ไม่อยากให้ย้าย
มันเป็นเด็กวัดเองมันนี่
ภันเต